สวัสดีครับวันนี้มาพบกันในเกม thesim สาม กับผมนะครับ My Angel Game วันนี้นะครับเราจะมาเล่น Sim สาม กันครับ นะครับ อี พี แรกนะครับเราจะ ปรับแต่งตัวละครให้เหมือนเรามากที่สุดครับ หล่อเหลือเกิน ก็เหมือนก็แย่นะครับ เอ่อ ผมจำได้ว่า เหมือนผมจะโหลดอะไรมา ทำไงวะ ลืมไปละแป๊บนึง ไม่ใช่สิ นี่ของซิมครับ เหมือนผมจะโหลดเอ่อตัวละครมาอยู่นะครับ เป็นช่างหล่อเหลามากครับ <coughs> โอ้ยขออภัยครับ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ น่าจะอยู่ในนี้นะ น่าจะ นี่เหรอ ลองกดดูนะครับ รูปไม่ขึ้นเลยทีเดียว อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ครับ เนี่ย นี่ก็ไม่ใช่ เหมือนจะเกิดข้อผิดพลาดบางประการ ผมหาอีกคนนึงนะครับ นี่ผมก็โหลดมาครับเมื่อกี้ แต่มันมีคนนึงนี่อันนี้ครับ ต้องขอบคุณเว็บไทย thesim สามด้วยนะครับแล้วก็ผู้สร้างตัวละครดีๆนะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วผมโหลดมา ขอบคุณด้วยนะครับ เนี่ยหล่อเหลาเวล่า ส่วนคนนี้ครับผมจะให้เขาอยู่คนเดียวไม่ได้ครับเราต้องอยู่เป็นคู่ครับแน่นอน อย่างผมแล้วไม่พลาด อ๋อช้าเหลือเกินรู้สึกคอมกากแป๊บ ตัวละครผู้หญิงก็โหลดมานะครับ ผมโหลดมาหมดเลยครับนี่ครับตัวละครผู้หญิง ที่ผมโหลดมา นี่รู้สึกผมจะโหลดมาคนเดียวมั้งครับ ไม่แน่ใจ นะครับ ก็เว็บเดิมนะครับไทย thesim สามครับขอบคุณแบบ แต่ลองดูกันเผื่อมีอีก พวกมอดมดอะไรต่างๆผมก็โหลดมาจากไทย thesim สามนะครับเพราะว่ามันเป็น คือมันเป็นเหมือนเว็บที่เราจะสามารถ ไป แบบ ผมจะตั้งชื่อว่า ชื่อว่า ชื่อว่า ชื่อว่าปลา ตัดกระโปรง ส่วนความคมชัดนี่ไม่ต้องไม่ต้องเยอะครับ เพราะว่ามัน ดูสิครับเขาเป็นผู้ชายสายแบลครับสายแบลนิดนึง นะ ของผมหน้าตาไม่ต้องไปเปลี่ยนครับ ปรับแค่ตรงนี้พอครับ อุปนิสัยนะครับ เก่งดนตรีมีอะไร เนื้อเนื้อมากมายโอเคครับ อันเนี้ยตรงสายผมแล้วครับ ผมขอเป็นโรแมนติกอย่างเดียวครับ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันสำคัญครับ ก็คือเรื่อง โอ้ยจุดพูดอีกแล้ว เรื่อง ไหนวะ หาไม่เจอ แถวนี้ครับ ใจเย็นๆครับ เล่นกับผมไม่ต้องรีบครับ นี่ครับ มันจะได้ทำอะไรด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องฟังอะไรมาก นี่นะครับ ความปรารถนาในชีวิตนะครับ แล้วก็ดูว่า นี่ทองคำนี่ก็แบบ เชี่ยวชาญทักษะกีตาร์ครับ อันนี้นักประพันธ์เทพทุกเรื่องดนตรี เอ่อเอ้ยครับ ผมต้องการเป็นแพทย์ครับ ผมอยากให้เขาเป็นแพทย์ครับคนนี้ ดูแล้วเด็กเนิร์ดขนาดนี้ไม่เป็นแพทย์ก็แย่แล้ว สิ่งที่ชอบนะครับ ตัวผมชอบดนตรีคลาสสิกนะครับ ส่วนโอ้ยอาหารเยอะเหลือเกิน เอาอะไรดีวะเนี่ย อาหารผมของง่ายๆนะครับ กุ้งระเบิดครับ ง่ายมาก ส่วนสีที่ผมชอบผมขอเป็นสีดำแล้วนะครับ เสียงเนี่ยไม่อยากจะปรับเอา ราศีนะเป็นราศีเมถุนนะครับ ต่อไปคือชิมชิมิใช่ไหมครับ เราก็ปรับให้เขาเป็น เอ่อ ตะกี้ปลากระพงกับปลาเก๋าใช่ไหมครับ เออ คือผมจะสร้างตัวละครสองตัวนี้ไม่ให้เป็น มันไม่ใช่แฟนกันนะครับ จะให้มันเป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ ชื่อ โอป้า เฮ้ย ไม่เอา ชื่อ ชื่อหลานเนี่ยครับ ออกจีนจีน เอ้ย เป็นจีนเหรอวะหลานเนี่ย ไม่ออกครับ ใส่ใส่ไปเถอะครับ อันนี้นะครับ เขาก็ปรับมาก็โอเคนะครับ นี่ครับก็ปรับบนหอมได้ ปรับกล้ามเนื้อได้เหมือนกัน ปรับความชัดได้เห็นไหมครับ ถ้าความชัดมันจะเห็นซิกแพคเนี่ยครับ เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ซิกแพคแมวแมวผู้หญิงครับ ส่วนผู้หญิงมีเพิ่มมาหนึ่งนะครับ ก็คือขนาดนะ สามารถปรับได้ ประมาณนี้ด้วย เฟี้ยวครับ เฟี้ยว ความอ้วนมาหน่อยดูดิ ดูไม่มีเนื้อไม่มีหนังเลย เหมือนคนมีแต่กระดูก โอเคครับ นี่ปรับชื่อปรับอะไรเสร็จก็ ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเหมือนเดิมครับ เขาแต่งมาสวยดีแล้ว แล้วก็ปรับปนิสัยครับ ใส่ดีเป็นมิตรประจบเก่งเสน่ห์ไปจังหวะอันนี้ดีแล้วครับ ให้มันมีอะไรดีขึ้นครับ ความเป็นหมายชีวิตของเขานะครับก็จะมีแพทย์ มีอะไรเนี่ย ด้านการเมืองนะครับแล้วก็มีเพื่อนเป็นเพื่อนกับสิบยี่สิบคนแล้วก็เป็นสไตลิสต์แล้วก็ อันนี้ผมจะให้เขาชอบกิน กุ้งมังกรดีกว่า แล้วก็ชอบฟังเพลงป๊อปดีแล้ว ชอบสีชอบสีเขียวครับ เสียงนี้ก็ดีแล้วครับ ราศีกรกฎ อยู่ไหนวะ นี่ไงปู นี่ครับตอนนี้นะครับเสร็จแล้วครับ การสร้างตัวละครสองคน โอเคครับ สร้างสองคนเสร็จใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะ มา เอ่อยังไงวะ ตั้งความสัมพันธ์ให้มันสองคนนะเอ้ยให้เขาทั้งสองไม่ใช่มันสิเรียกจะเป็นหมาเป็นหมูเลย นี่ครับ มันจะขึ้นว่าครอบครัวปลาเก๋านะครับ <coughs> ความสัมพันธ์นะครับ ตรงนี้นะครับความสัมพันธ์บางคนอาจจะไม่สนใจมันนะแต่อยู่ข้างล่างครับความสัมพันธ์ก็ลากเข้าไป ก็จะไม่เรียกว่า housemate ก็คือเหมือนเพื่อนเพื่อนอยู่บ้านเดียวกันอะ เหมือน roommate ครับอันนี้พี่น้องคู่สมรส อันนี้อันนี้อะไรวะแฟนอันนี้ไม่รู้ว่า เอาเป็น housemate กันก่อนนะให้เขาสองคนเป็น housemate กัน โอเคครับแล้วก็ กดตกลง นี่มันก็จะโหลดครับ เราก็รอมันไปครับ โอ้อร่อย โอ้โอเคครับมาแล้วครับ นี่นะครับก็ เมืองที่ผมเลือกไว้นะครับก็สวยดี ก็เลยเอออยากลองเล่นดูเข้าไปอยู่เลย ตอนนี้นะครับก็ใกล้ปีใหม่แล้วไม่ใกล้แล้วครับ วันที่ผมอัดนี่ก็ เออหลายคนก็หยุดกันแล้วนะครับ เออผมลืมบอกไปอันนี้ผมจะเล่นให้มันไปมหาวิทยาลัยกันนะครับ เออแต่มันไปคนละสาขากันวะไม่ดีเลย ไม่เป็นไรครับ นี้เข้ามาโหมดสร้างครับก็จะเป็นจังซี่จังซี่จังซี่ เดี๋ยวผม สร้างบ้านก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ผมอาจจะข้ามๆไปนะครับ ผมเนี่ยอาจจะไม่ได้สร้างเก่งเหมือนคนอื่นนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ได้เล่นจน เซียนเทพซ่าขนาดนั้น ก็ ก็สร้างอยู่ได้อะ ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ตอนนี้เอ้ยลืมไปเรา ตังจำกัดนี่หว่าไปสร้างซะ เลิศหรู เชีย ลืมไปเลยว่าตังจำกัด อ่ะผม แต่ผมจะแยกโซนก่อนนะครับ ตรงนี้คือห้องส่วนกลาง แถวนี้นะครับ ออกขวาไปจะเป็นห้องนอนนะครับ ออกซ้ายไปจะเป็นห้องครัว ส่วน ห้องนั่งเล่นครับ เดี๋ยวนะผมคิดก่อนผมคิดก่อน เนี่ยครับห้องนอนห้องนอนสร้างมากัน นี่ครับจะเป็นห้องนอนของเขาทั้งคู่ครับ ห้องอ่านหนังสือจะอยู่แถวๆนี้แล้วกัน ห้องอ่านหนังสือโอเคครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งไปสนใจอะไรมากครับ เอาถูกไปก่อนครับ เพราะว่า เรายังไม่รวยครับ ก็ถึงการกั้นห้องครับ กั้นไปเลย นะครับก็กั้นห้อง กั้นห้องกั้นไปเถอะครับ คิดมาก เออ อันนี้ก็ห้องครัว มันจะเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ อันนี้กินข้าวแล้วกันไอ้ยอันนี้ห้องครัว อันนี้ส่วนกลาง อันนี้กินข้าว โอเค ฟืบ นะครับ มันจะเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานิดนิดหน่อยหน่อย บ้านเราจะเป็นบ้านชั้นเดียวอะนะครับ แต่พอเราเรียนจบมาแน่นอนครับ เราจะสร้างบ้านเป็นบ้านสองชั้นครับ อย่างที่บอกครับ ตอนนี้เรายังไม่รวยก็ต้องใช้ ประหยัดประหยัดกันสักนิดนึง นี่เอารั้วที่ดูดีหน่อยครับ แต่ไม่ต้องแพงมาก แพงไปวะ นี่แล้วนะ เตี้ยเกิน นี่นะ นะเออ เข้าชุดกันพอดี โอเคเลย คิดมากครับ ผม ผมไม่เรียงระดับแล้วว่าอะไรสร้างก่อนสร้างหลังนะ ผมก็สร้างไป ผมคิดแล้วได้ ผมก็สร้างอันนั้นแหละ จนจะจบสิ อย่างที่บอกเอาถูกๆกัน ความสวยงามมาทีหลังครับ ถูกกัน ตูนี้เหมือนอยู่หน้าบ้านหน่อย นี่มันล้ำไปวะ มันจะล้ำเกินหน้าเกินตาไปครับ <coughs> นี่แหละ ตัวเรียบง่ายดิ ชอบชอบ ส่วนห้องครัวผมจะเอาเป็นซุ้มนะครับ ผมจะไม่เอาเป็นประตูครับ ผมก็ออกง่ายๆส่วน นี้ หน้าต่างบาน อุ้ยแพงไปวะไม่เป็นไร ห้องครัวเอาเล็กๆหน่อย เล็กไป นี่ นี่ยังเรียกว่าหน้าต่างแล้วอันนั้นอ่ะ มันก็เล็กเกินเล็กเกินเล็กจริงๆก็อันเดิมอ่ะตะกี้ดีละอยู่ไหนวะหาไม่เจออีก ทำทำนี้ครับ เพราะแล้วผมไม่ได้สร้างบ้านสวยอะไรครับ ก็แค่อยากทำให้ทุกคนดูเฉย เฮ้ยลืมไปเอาจะเอาตรงนี้ห้องน้ำดีกว่า โอเค นี่ครับบ้านเราก็จะ แสงเข้าครับ ผมไม่รู้ว่าหน้าต่างทุกด้านนะน่าจะถูกหรือ แต่นี่น่าจะผิดครับเพราะว่าแสงมันไม่เข้ามาครับ หรือว่ามีด้านเดียววะ ปกติมันต้องแสงเข้ามาเลยครับ หรือผมคิดไปเองวะ เพราะว่าหนึ่งก็เป็นนะ ไม่เด็ก แสงก็ไม่ได้ แสงมันไม่เข้าครับ ช่างแม่งเลยครับ อย่าไปคิดมากครับ นี่แค่นี้ไม่เป็นไรครับ ครับอย่าไปคิดมาก ไปไปตัวสบายๆ มันจะแพงเกินไปละผมว่ามันจะแพงเกินไปละ เผลอเผลอเผลอ อันนี้นะ เฮ้ยไม่เอาไม่เข้ากันเลย นี่แหละไม่เป็นไรสบายสบาย เข้าแม่งสามทางห้องน้ำอะไรวะเนี่ย เพิ่งเคยเห็นก็วันนี้แล้วนะ น่าจะครบถ้วนทั่วแล้ว ขาดนิดหน่อยครับอันนี้เป็นรายละเอียดที่ผมอยากจะใส่เข้าไปเองครับ มันก็จริงๆมันไม่สำคัญหรอกครับ แค่แค่อยากเฉยๆครับนะ นิดนึงขอนิดนึง ประมาณนี้ ทางเดินนับเข้าบ้านสวยเด้ ฟืบฟืบฟืบ <coughs> สวยดีครับไม่มีอะไรหรอก เป็นดอกไม้ประปรายอยู่รอบๆครับ มันเริ่มเละแล้วครับ ครับประปรายประปรายดอกไม้ประปราย โอเคพอละ ก็เออเหมือนบ้านผีสิงเลยว่ะ ไม่เป็นไรครับเราไม่ซีเรียสครับเราไม่แคร์อะไรทั้งนั้น เราไม่แคร์สื่อไม่แคร์อะไรเลยครับ โอเคครับ นี่ครับตกแต่งภายในครับ ตกแต่งภายใน ร้อยสี่สิบ ร้อยสิบ ร้อยสิบ โอ้อันนี้ถูกกว่าเยอะ อันนี้ร้อยสิบเอง ผมครึ่งเดียวนี่หว่า ไม่เอาครับ ขอวางตู้เย็นไว้มุมๆนิดนึง เฮ้ยกินแพงไปไหมเพื่อน นี่ก็มีที่ทำครัวนิดๆหน่อยๆครับ <coughs> ห้องรับประทานอาหาร ห้องรับประทานอาหารครับโต๊ะเอาเกอยู่ดี ไม่เป็นไรครับ มีโต๊ะตรงกลางอันหนึ่งครับ แล้วก็วาง โทรศัพท์ไว้ หนึ่ง อี เอ ครับ แค่นี้น่าจะน่าจะโอเคครับห้องนอนก็ ก็ไม่ต้องมีอะไรมากนะ ต้นไม้ใครเอาให้เอามาอยู่ในห้องนอนไม่รู้เรื่องเลย มีรูปสักอันนึง มีติดนู่นติดนี่สักหน่อย ก็มาถึงห้องน้ำครับ ห้องน้ำเนี่ยจะมีปัญหาตลอดครับ คือถ้าเราเลือกของถูกเกินไปนะ อย่าอย่าอย่าไปคิดมากเนาะเพื่อน อะไรประหยัดได้ก็ช่วยๆกัน ใช้ไม่ได้โอเคไม่เป็นไร ซีเรียส <coughs> ของที่สั่งทำน่าจะแค่นี้แหละครับนี่ประตูห้องนี่หว่าลืมทำ ไม่เป็นไรครับ ทีวีเอา กากไปก่อนแล้วนะครับ กากเลย แล้วก็ประตูห้องลืมทำครับ แหมดีนะเห็นก่อน เออ โอเค ก็มีความสนุกสนานอยู่แต่เราต้องทำงานเลยนะ <coughs> แล้วเราถึงจะไปเรียนโอ้โหไม่มีตังค์ซื้อ ซื้อได้แต่โต๊ะ คืออะไร ไม่เป็นไรครับ โต๊ะมันนั่งอ่านหนังสือนั่นแหละ เป็นชั้นวางหนังสือ ซึ่งหนังสือก็น้อยเหลือเกิน อ่านหนังสือครับ ส่วนมุมนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมเสริมทักษะนิดหน่อยก็ วาดลงวาดรูปครับอะไรประมาณนี้ ตรงนั้นเปล่าวะ ทำไมดีวันนี้ แต่จริงๆอ่ะถ้าเราอยู่แค่นี้เราคือเราอยู่ได้นะครับ เออช่างแม่งเถอะ ไปหมากหมากลุกแรงอะ โอเคครับวันนี้นะครับเราก็มาก็อยู่ได้มันก็อยู่ได้ครับ ก็นะ โอเคครับ ก็ต้องจบคลิปมันไปก่อนนะครับเพราะว่า นี่ก็ยาวนานแล้วครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ต่อพันหน้านั้นส่วนเรื่อง ของทั้งสองคนนี้จะเป็นยังไงต่อไปเราก็ต้อง มาติดตามชม อี พี นะครับ สวัสดีครับ